สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกสิบสี่ สองวันมานี้ก็ติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะ แต่ก็หาเวลานะครับมาคัดสรร ตัวที่ชอบทัศนะส่วนตัวมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามเหมือนเดิม วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลมากมายนะครับ เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลีกเล็กๆแชมเปี้ยนชิพก็มีหลายคู่ครับ วันนี้ก็มีคัดสรรมาฝากสองตัวเช่นเคยครับ ก็ไม่เสียเวลาครับ ตัวแรกก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างเชลซีนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของมาโมเป็นการแข่งขันของกลุ่ม H นะครับ กลุ่มนี้ก็คือเชลซีอยู่ที่สองของกลุ่ม ส่วนมาโมเองนะครับ ก็จมบ๊วยของกลุ่มอยู่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับ เชลซีก็ชนะ สาม แพ้ สอง ก็เช่นเดียวกับมาโมนะครับ ก็ชนะ สาม แพ้ สอง ผลงานผลพบกันมาสองนัดล่าสุดก็เป็นเชลเชลซีนะครับที่ ชนะมาได้รวด ผมมองดูวันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็น เชลซีนะครับต่ออยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะครับเต็มๆเลยครับ บังคับชนะ สาม ลูกเพื่อ ชนะแฮนดิแคปนะครับ คือ เรทแพงมากนะครับ ผมมองจริงๆครับเรทแพงมาก จริงอยู่นะครับว่ามาโมอาจจะ จมอยู่บ๊วยของตารางนะครับ แต่เรทที่บังคับต้องชนะ สาม ลูกเพื่อที่จะ ชนะแฮนดิแคปเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับ ฟุตบอลยุโรปนะครับ ผมมองว่าจริงเชลซีได้เตะในบ้านมี องค์ประกอบที่ดีกว่า ตามรูปเกมคือเหนือกว่าครับเกรดบอลก็ดีกว่าชัดเจนครับโอเคผมมองว่า คงชนะแหละครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแฮนดิแคปคงยากครับ ตัวแรกผมเลือกเชียร์ไปที่มาโมนะครับ ให้เลือกลองไปที่มาโมนะครับตัวที่สองนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม E นะครับเป็นคู่ระหว่าง บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดินาโมเคียฟนะครับ คู่นี้เป็น บาร์เซโลนานะครับยังจมบ๊วยของกลุ่มอยู่ดินาโมเคียฟก็เป็นรองบ๊วยนะครับก็อันดับเหนือกว่าบาร์ซ่าอยู่หนึ่งอันดับก็คืออันดับสามและอันดับสี่บาร์ซ่าจมบ๊วยสองนัดที่ผ่านมา ในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาร์เซโลนายังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับคือแพ้มาสองนัดนัดล่าสุดก็ไปแพ้เบนฟิก้ามานะครับ ผลการแข่งขันนะครับ ห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีม ก็เป็นบาร์เซโลนาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกับ ดินาโมเคียฟนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดก็เช่นเดียวกันคือชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งผลงานที่พบกันมาสี่นัดหลังสุดก็เป็นบาร์เซโลนาชนะได้ สี่นัดรวดก็คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่บาร์เซโลนานะครับเตะในบ้านเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าทับสอง หรือว่าลูกครึ่งควบสองนั่นเองบังคับชนะสองลูกเพื่อเฮเบา สามลูกเพื่อได้เฮเต็มๆนะครับก็คู่นี้เองเอ่อถ้าจะพูดจริงๆเกรดบอลก็เหมือนกับคู่แรกครับขาดกันกระจายครับ ผลการที่พบกันมาก็สี่นัดล่าสุดก็คือเป็นบาร์เซโลนาชนะได้รวดแต่มันมีเพียงนัดเดียวที่บาร์เซโลนาชนะขาดได้เกินสองลูกคือนัดเดียวจริงๆนะครับคือชนะดินาโมเคียฟไป สี่ศูนย์ ที่เหลือก็คือ สองหนึ่ง เอ่อ สองหนึ่ง ครับแล้วก็ สองศูนย์ คือ คือมีขาดแค่นัดเดียวและกับฟอร์มบาร์เซโลนาครับณปัจจุบันเนี้ย ที่ยังไม่ดีมากนัดก่อนอาจจะมองว่าดีเปิดบ้านชนะบาเลนเซียมานะครับ ได้ประตูต่อฟ้าลงจากฟิลิปเป้คูตินโญ่ที่ไม่ได้ยิงมาปี ปีหนึ่งอะและรอบปีนึงเต็มๆผมก็ยังมองว่านัดเนี้ย เคียฟไม่น่าแพ้ขาดนะครับเต็มที่อย่างซวยจริงผมน่าจะแค่หูแหว่งหรือเสียประมาณครึ่งหนึ่ง ดีไม่ดีมีมุมที่จะได้กินเต็มด้วยซ้ำโอเคแหละบาร์ซ่าต้องบุกแหลกแหละครับตามเชิงเพราะว่าสองนัดยังไม่มีแต้มเลยนัดนี้คงหวังสามแต้มเต็มที่ครับ แต่เคียฟเองก็คงก็คงไม่ปล่อยให้บาร์ซ่ายิงเละเทะถึงจะเป็นรองมากแต่ดูแต่ดูตัวรุกของบาร์ซ่าชั่วโมงนี้ผมมองจริงครับฝากความหวังไว้กับใครไม่ค่อยได้ ผมยังมั่นใจว่าเคียฟจะ ไม่แพ้ขาดนะครับคู่นี้ให้เลือก เชียร์ไปที่ดินาโมเคียฟครับสองตัวที่ผมคัดมาให้วันนี้นะครับตัวแรกเมาโมตัวที่สองดินาโมเคียฟครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ Knotty teded สวัสดีครับ